สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรม ราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานน้ำสรงและผ้าห่มพระธาตุขิงแกงประจำปี 2567 980 ปีสืบมา เจ็ดเป็งไหว้สาสรงน้ำพระธาตุขิงแกง วันที่ 23 เมษายน 2567 นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีอัญเชิญน้ำสรงพระราชทานและผ้าห่มพระธาตุขิงแกงประจำปี 2567 พร้อมอ่านหมายรับสั่งที่ 1415 ลงวันที่ 4 มีนาคม 2567 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานน้ำสรงและผ้าห่มพระธาตุขิงแกงในงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุขิงแกงประจำปี 2567 ณ วัดพระธาตุขิงแกง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา คณะสงฆ์และคณะศรัทธาวัดพระธาตุขิงแกงได้พร้อมใจกันจัดประเพณีเจ็ดเป็งสรงน้ำพระธาตุขิงแกงประจำปี 2567 ขึ้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเป็นการสมโภชพระธาตุขิงแกง ซึ่งเป็นองค์เจดีย์ที่มีความงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ มีการผสมผสานระหว่างรูปแบบงานศิลปะของล้านนา และมีกลิ่นอายของงานศิลปะไทยใหญ่ผสมผสานเข้ากันอย่างลงตัว องค์พระธาตุประดิษฐานพระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้วทั้งสี่ด้าน ช่วงกลางของพระธาตุประดับกระจกสี องค์พระธาตุมีกำแพงแก้วล้อมรอบ และมีพระธาตุองค์บริวารทั้งสี่มุม เป็นพระธาตุที่เก่าแก่ของพะเยามีอายุมากกว่า 980 ปี ปัจจุบันได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของจังหวัดพะเยาตามพระราชบัญญัติโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พุทธศักราช 2504 โดยมีพื้นที่โบราณสถานประมาณ 3 ไร่ 75 ตารางวา นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมความรักความสามัคคีของคนในชุมชน โดยการรวมใจกันปั่นฝ้ายทอเป็นผ้าห่มพระธาตุขนาดกว้าง 1.2 เมตร ยาว 50 เมตร วันพุธที่ 24 เมษายน 2567 กองทัพอากาศ โดยกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการประสานจากศูนย์กู้ชีพเวียงพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อขอใช้อากาศยานของกองทัพอากาศ ในการรับผู้ป่วยฉุกเฉิน ซึ่งมีเป็นผู้ป่วยมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก ซึ่งต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน โดยพลอากาศเอกพันธ์ ภักดีธนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศสั่งการให้หน่วยบิน 2033 จัดเฮลิคอปเตอร์แบบ EC725 พร้อมกับทีมเวชศาสตร์การบิน ร่วมกับทีมแพทย์สกายด็อกเตอร์ทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย จากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 334 ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อส่งต่อการรักษาไปยังโรงพยาบาลนครพิงค์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศให้กองทัพอากาศประยุกต์ใช้ขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์ และกำลังพล สนับสนุนภารกิจลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศจากพื้นที่ห่างไกล และต้องการความเร่งด่วนในการส่งต่อทางการแพทย์ เพราะทุกนาทีนั้นมีค่าเราจึงช้าไม่ได้ กองทัพอากาศเคียงข้างประชาชน ใจถึงใจไปทันที สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน
วันที่ 24 เมษายน 2567 คณะผู้ตรวจราชการแบบบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ตรวจราชการประจำกระทรวงต่างๆ และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เดินทางมากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคลในช่วงระหว่างเดินทางมาเข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ตรวจราชการระดับกระทรวงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยคณะผู้ตรวจราชการได้เดินทางไปสักการะพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารต่อมาได้มากราบสักการะและปิดทองพระอัฏฐารสพระอัครสาวกรวมถึงเสาอินทขิลหรือเสาหลักเมืองที่อยู่ภายในวัดเจดีย์หลวงวรวิหารจากนั้นได้ไปกราบสักการะพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ส่วนในช่วงเย็นจะเดินทางไปตรวจติดตามผลการดำเนินการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าในเขตพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่ต่อไป สินชัย พัชร